อันนี้ก็นักนะ
อ๋อเหมาะได้จะหลายป้อซ่าหน่อยนี่ นี่
น้องเน็ต ฉุกเลย
เออ อุ้ย
ไอ้นี่ก็นักนะตัว
นี่ เอาดู โอ้เดี๋ยวก็กุ้งเต้น เอาพริกลาบมาตัวหน่อย วันนี้มาซ่ากุ้งไก่เลยนี่
เดี๋ยว
ชลบุรีไปกันน่ะนี่ <laughs> ซ่ากุ้งชลบุรีไปกันน่ะ
พี่ไปเอาที่บ้าน มาดูกระโจมนี่ของอ่ะเนี่ยเพียบเลยนะ
โอ้
มาเลยเจ้าซากุ้งเจ้าโอ้ยกุ้งเต้นมาขนาดนี้
โอ้
เยอะมากเลย
เยอะเลย
ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย อ่ะได้ปอซ่า
แม่ปีแดงคนสวย คนสวยพี่สาวคนสวย
วันนี้มาแอวชลบุรีครับ แอวหาปีแดง แอววันขำเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยอันนี้แมงอย่างครบอ่ะอันนี้นะขนาด
วันนี้แอววันขำโอ้ น้องหล่อลวง <laughs> ถ้าที่ผมได้หล่อลวงเนาะ เอ้า
อืม มีกุ้ง
อาหารมันเนี่ย
เยอะเลย
เอาปล่อยให้เด็กปีนี้อ่ะตกน้ำเอา วะ
โดด
เอาให้ปีห้าคนเดียว
โอ้ให้หลายเนาะ
อ้าว
เนาะ อันนี้หลายเนาะพออยู่ในนี้เนี่ย โอ้
โอ
กุ้ง้ ดู เต็มเพชรดู
พอละก้านี่พอกินแล้วก็
ดูโอ้เพราะ
ตัวอ้วน
สามอันได้ซ่าเลย เอากระป๋องมาเนาะ โอ้ยคนไปตั้งได้กับหมาน <laughs> ดูได้จะนักนะนี่ ดู เดี๋ยวไปล่างดีๆเนาะ
โอ้ งามงามฮะ
กุ้งงามกุ้งงามเหมือนเจ้าของมันอ่ะ
ดู โอ้กุ้งเหมาะขนาด
แต่ <laughs> แม่นแม่นพูดถูก
ไปซา
วันนี้พระเจ้าของมันโอ้งามจ้ะ
กุ้งงามเหมือนเจ้าของ
ซากุ้งเต้นเนี่ยเหมาะ พอ บรรยากาศครับดู เหมาะขนาด แอวชลบุรีไหมครับวันนี้ อ้าววันนี้มาแอว หาดนางลำ ในฐานทัพเรือสัตหีบ นี่ครับพื้นที่พี่น้อยจะทำลาด เนี่ยครับ ทางนี้ตีวัวอยู่นี่แม่นหมดเลยครับพี่น้อยจะทำลาด ยึดถนนใหญ่ครับไปมาหาสะดวก นี่ครับร้านใหม่ อันนี้วันนี้มาวัดตี้วัดตางกั๋นร้านใหม่นะครับ อันนี้จะเป๋นแหมน้อยจะเปิดใจ๊ทางด่วนขึ้นตั๊ดนี้ ลงตั๊ดนี้ครับ อู่ตะเภานะครับเนาะ สายยุทธศาสตร์ ถนนเส้นยุทธศาสตร์ 331 นะครับ นี่ร้านปี่น้อยครับ วัดตี้กั๋นนี่ 3 ไร่ครับ ตี้งัวอยู่ปื้นนะครับ นี่ครับ นี่เป๋นตี้ร้านปี่น้อยหมดเลย ติดสถานที่เคพาร์ครีสอร์ทนะครับเนาะ อันนี้เป๋นเคพาร์ครีสอร์ทครับ ส้ากุ้งเต้นครับ มันก็เริ่มจะต๋ายแล้วเนาะ มันก็เลยบ่เต้น ตั๋วนี้ยังเต้นหย่องๆ อยู่ ตั๋วได้เต้นออกต๋ายก่อนหมู่ มาเด้อครับเด้อ มา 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 หลายสิ่งหลายอย่างครับ อันนี้ก็หอยนางรม ลูกทะเลนะเจ้านะมา อันนี้ก็กุ้ง มาเด้อ มาเด้อ เลี้ยงผีเขียง ผีโต๊ะ ผีหม้อ ผีไหก็มา มันตึงลำครับดู เต้นหย่องๆ ต๋ายตะกี้นี่ครับ ตะกี้ดิ้นดะๆ อยู่ มาเด้อครับ มากิ๋นตวยกั๋นครับ